สวัสดีครับ พบกับผมไทเมอร์กับช่อง TIME กระแส สวัสดีชาวด้อมเข้มมุกทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวันนี้สำหรับคลิปวันนี้นะครับ จะขอพาคุณผู้ชมนะครับ ไปพบกับ เจ้าพ่อแฮชแท็กนะครับ จะเป็นใคร อื่นใดไม่ได้เลยนะครับ นอกจากพี่เข้ม หัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลของด้อมเรานั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่มารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็สามารถกดปุ่มติดตามพร้อมกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปได้นะครับ นี่ครับหลังจากที่มีกระแสนะครับเข้มไม่มีนะครับแฮชแท็กเมื่อหลายวันที่ผ่านมานะครับหัสวีของเรานะครับ ก็ได้ทวิตไว้เมื่อ 3 วันก่อนนะครับว่า จากหมีสู่หมาน้อยนะครับ อันนี้ ด้อมก็ต้องตะแคงภาพดูกันนะครับ <laughs> แล้วก็มาวันนี้นะครับเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับ พี่เข้มเราก็พูดว่านานแล้วที่ไม่ได้เจอเธอคิดถึงฉันหรือเปล่า ก็ข้อความนี้นะครับมีการ รีทวีตกันไปพันกว่ารีทวีตกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่แน่ใจว่าพี่เข้มจะคิดถึงใครหรือว่าใครคิดถึงพี่เข้มหรือเปล่านะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ และก็วันนี้นะครับด้อมเราก็เลยมีแฮชแท็กคิดถึงเข้มมานะครับ ซึ่งเมื่อช่วงต้นปีนะครับมีแฮชแท็ก เข้มคิดถึงนะครับ มาวันนี้นะครับมีแฮชแท็ก คิดถึงเข้มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแฮชแท็กนั้นนะครับว่า มีเรื่องราวอะไรใครทวิตอะไรกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ มาดูอีกทวิตหนึ่งนะครับ ที่พี่เข้มเราได้ทวิตนะครับ บอกว่า ปิ้งย่างกับลู่วิ่งอันไหนใกล้เราสุดครับ <laughs> การทวิตนี้นะครับทำให้ผม อยากที่จะให้ทางช่องทางอื่นนะครับ ได้มีส่วนร่วมกับ Twitter ผมก็เลยเอาไป ถามใน YouTube ด้วยแล้วก็ถามในแฟนเพจนะครับของช่อง TIME กระแสนะครับ มาดูผลสรุปนะครับ ผลสรุปนะครับ อันนี้จาก ทาง YouTube นะครับผมได้ ทำการนะครับตั้งโหวตนะครับ ทันทีนะครับ หลังจากที่พี่เข้มถามนะครับ ผมตั้งโหวตว่าพี่เข้มฝากมาถามอันไหนใกล้เราสุด รีบกดโหวตนะ พี่เข้มรอคำตอบอยู่นะครับ สรุปนะครับมี 97 คะแนนนะครับ ที่ลงคะแนนเสียงในเรื่องนี้นะครับ ก็ลงให้ลู่วิ่งนะครับ 78% นะครับ ส่วนปิ้งย่างนะครับได้ไป 22% นะครับ แสดงว่าทาง ช่อง TIME กระแสนะครับยัง ห่วงใยรักษา อยากให้พี่เข้มเรารักษาสุขภาพให้ fit and firm อยู่เสมอนะครับเลยคว้าคะแนนไปถึง 78% เนี่ย <laughs> นี่ครับผมได้ไปโพสต์ถามนะครับในแฟนเพจช่อง TIME กระแสนะครับถามว่าพี่เข้มถามปิ้งย่างกับลู่วิ่งอันไหนใกล้เราสุดนะครับกดไลค์เพื่อเลือก ปิ้งย่างกดหัวใจเพื่อเลือกลู่วิ่งนะครับรีบส่งคำตอบถึงพี่เข้มด่วนๆครับ แต่ผลปรากฏว่า มีคนกดไลค์นะครับ ให้ถึง126คนเลยนะครับแล้วก็มีคนกดหัวใจนะครับ41คนนะครับ แล้วผมก็ได้ไปแซวนะครับทางด้อมทางเฟซนะครับบอกว่า กดปุ่มผิดกันหรือเปล่า <laughs> พอเห็นโพสต์พี่เข้มอะไรเราก็อาจจะไลค์ไลค์ไลค์อย่างเดียวเลย แต่ถ้าเกิด เป็นผลตามที่ ชาว TIME กระแสทางแฟนเพจนะครับได้กดไลค์แสดงว่าก็อยากจะให้พี่เข้ม มีเวลานะครับมีความสุขกับการแบบกินบ้างนะครับส่วนการออกกำลังกายก็มา fit and firm ทีหลังได้นะครับ <laughs> เพราะว่าพี่เข้มเรานะครับ lean เร็วครับเพราะว่าพี่เข้มเรานะครับเป็นคนที่แบบ fit and firm ได้ไวจริงๆนะครับ เมื่อวานออกฉุๆวันนี้ก็ ออกแบบ lean ๆดูเท่ๆละครับ นะครับเราจะไปดูแฮชแท็กคิดถึงเข้มนะครับมีใคร retweet อะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะขออ่านคร่าวๆนะครับผมอยากให้คลิปมีความกระชับมากขึ้นนะครับจะไม่ เป็นคลิปที่ยาวเกินไปนะครับยังไงถ้าคุณผู้ชมอยากที่จะมาฟินนะครับควรที่จะเข้ามาอ่าน Twitter นะครับกับแฮชแท็กคิดถึงเข้มนะครับ โดยเจ้าประจำนะครับพี่ร่ำเรานะครับบอกเดี๋ยวแม่ๆส่งความคิดถึงไปให้ยืนหล่อๆรอรับนะลูกนะ นะครับภาพนี้เท่มากเลยครับ พี่ร่ำนะครับบอกคิดถึงไอ้เต้านุบนิบของแม่ ภาพนี้ก็หลายๆคนน่าจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับภาพสวยๆจากพี่ร่ำด้วยนะครับ <laughs> นุบนับ <laughs> อ่ะ นี่ก็ว่าจะไม่มานอนแล้วนะบอก ปากเป็ดก็มาจริงๆถ้าแท็กไฟไหม้วันเนี่ยเป็นน่ะเข้มคิดถึงมุกอ่ะลูกก็จะเขินไปถูกไหมงั้นแม่เอาตัวเข้าแลกแทนเป็นคิดถึงเข้มละกันเสียสละกว่าแม่เนี่ยไม่มีอีกแล้ว นะครับคุณบานาน่านะครับได้ข่าวว่าคิดถึงเข้มกัน <laughs> คิดถึงเข้มอ่ะ ทวิตนะครับจะมีแต่ความคิดถึงกันนะครับคุณซันนี่ MUFC นะครับบอกแจ้งเบาะแสคนหล่อใครเข้าแท็กมาเจออยากรู้จักลูกชายคนหล่อคนดีคนน่ารักของแม่แม่ฟอไปเลยจ้าปลอฟอกำลังไต่จ้า จาก 22,300 นะครับตอนนี้เข้าสู่ 22,500 แล้วครับนะครับใครอยากติดตามพี่เข้มทาง Twitter นะครับก็เข้าไปที่หัสวีได้เลยนะครับโดยหัสวี ทาง Twitter นะครับมีตัว e 2 ตัวนะครับถ้าเกิดเป็นทาง IG จะมี e 3 ตัวนะครับ หรือจะพิมพ์ @หัสวี21ก็ได้นะครับ ผู้ติดตาม ทะยานพุ่งขึ้นสูงนะครับ แล้วก็ไปติดตาม IG ของพี่เข้มให้ถึง1 ล้านซับกันด้วยนะครับภายในปีนี้ <laughs> นะครับ คุณปาร์ตี้นะครับบอกคิดถึงคู่กันไปเลยเจ้าค่ะ นะครับคิดถึงคู่นะครับคิดถึงคู่นี้คู่จิ้นคู่นี้ <laughs> นะครับโดย KM Statistic นะครับก็ได้สรุปสถิติมานะครับจาก 17,000 นะครับพุ่งมาถึง 34,000 นะครับแล้วก็ล่าสุด เข้าสู่เกือบ 60,000 ทวิตกันแล้วนะครับผมได้ เข้ามาดูล่าสุดนะครับ ยังไงก็ทางฝ่ายสถิตินะครับก็สามารถเข้าไปที่ KM Statistic ได้นะครับไปดูสถิติว่าแต่ละวันนะครับมี การ รวบสถิติปิดยอดกันที่เท่าไหร่ก็สามารถมาดูที่นี่กันได้เลยนะครับ นะครับคุณกีกีนะครับบอกว่ายังไม่ถึงอาทิตย์ลูกชายดิฉันนะทำได้จริงๆนะเนี่ยเก่งสุดๆตั้งใจสุดๆนี่คือผลลัพธ์ที่ได้หล่อสุดกล้ามแขนหน้าควงไปกินปิ้งย่างสุดๆสู้ๆครับคิดถึงเข้มเข้มหัสวีขอบคุณเครดิตรูป IG คนหล่อไม่มีหัสวีคนหล่อสุดนะครับ พี่เข้มเรานะครับ ไม่ต้องรอให้ถึง1อาทิตย์นะครับก็ สามารถที่จะกลับมาไม่หมีได้นะครับ <laughs> คุณบีบอกความคิดถึงก็เหมือนน้ำเปล่าถึงไม่มีรสชาติแต่ก็ขาดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปตอน fit and firm นะครับ คุณชมจันทร์บอกว่าเข้มหัสวีพระเอกสุดฮอตของช่อง7ผลงานเด่นสุดปังโซ่เวรีค่ามีด้อมในทวิตและติดเทรนตลอดค่ะวันนี้แค่ชัยมาเยือนทวิต2ทวิตก็ติดเทรนอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเผื่อใครเข้ามานะคะเขาหล่อมากค่ะเราก็คิดถึงเข้มมากค่ะ <laughs> ดูแปลกๆไหมที่ผมอ่านทวิตอะไรแบบนี้ <laughs> ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมทำหน้าที่เป็นตัวแทนนะครับของ ชาวด้อมเข้มมุกนะครับในการอ่านทวิตนะครับไม่ต้องสงสัยอะไรในตัวผมนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ทุกๆครั้งเลยนะครับที่พี่เข้มหัสวีร์นะครับเข้ามาทวิตทีไรไม่ว่าจะพูดเป็นประโยคหรืออะไรดีนะที่วันนี้พี่เข้มไม่ติดแฮชแท็กนะครับไม่งั้น ได้เล่นแฮชแท็กที่พี่เข้ม คิดมาแน่เลยนะครับวันนี้ก็ด้อมเราก็เลยคิดกันเองนะครับก็เลยกลายเป็นแฮชแท็กคิดถึงเข้มนั่นเอง เมื่อกี้ภาพแวบๆดูเหมือนมาริโอเลย <laughs> นะครับ <laughs> อันนี้ลูกหมูนะครับหวังว่าจะได้กลับมาเจอกันเร็วๆนี้ลูกหมูลูกหมู นะครับรูปขาวดำหมายถึง รูปเธอรูปฉันรูปเราสองคน <laughs> นะครับหลายๆคนนะครับ ยกให้เข้มมุกนะครับเป็นคู่จิ้นนะครับขาวดำนะครับ ก็คือพี่เข้มเรานะครับสีก็จะสีเข้มนะครับเหมือนสีดำใช่ไหมครับ ส่วนตะมุกเรานะครับก็จะสีขาวนะครับเหมือนสีมุกนะครับ <laughs> หลายๆคนก็จะรู้นะครับสัญลักษณ์ของหัวใจสีดำกับหัวใจสีขาวนะก็หมายถึงเข้มมุกนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่ย้ำกันบ่อยๆเลยนะครับชาวเรานะครับก็ยังคงพายเรือของทั้งคู่นะครับมาให้ถึงฝั่งฝันอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าฝั่งฝันนั้นจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ตามนะครับยังไง ฝันของเข้มหรือฝันของมุกชาวเราก็จะยินดีกับฝันนั้นเพราะว่าเราจะไปถึงฝั่งฝันที่เป็นจริงนะครับ <laughs> ถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็สามารถกดปุ่ม subscriber นะครับพร้อมกดปุ่มกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปหน้าๆนะครับสำหรับใครที่อยากดู hashtag นี้นะครับเข้าทาง Twitter เลยนะครับพิมพ์ hashtag คิดถึงเข้มนะครับ รับรองว่า จะได้รับความฟินและ ยิ่งรู้จักก็จะยิ่งรักหัสวี เข้าแฮชแท็กไปซะหมดเลยเนี่ยครับสุดยอดเลยนะครับ ที่เขายกสมญานามว่าเจ้าพ่อแฮชแท็กเนี่ยครับต้องยกให้พี่เข้มเราจริงๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมไทม์เมอร์แห่งช่อง TIME กระแสต้องขอตัวลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีมีความสุขนะครับ